แล้วก็นับ
อ๋อท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับต้องดองสามเดือนนะครับ
นับเวลา สามเดือนนะ
ต้องสามเดือนนะครับขอย้ำนะครับต้องสามเดือนนะครับ สิบห้าวันเดือนหนึ่งนี้เอามารับประทานยังยังยังอาจจะ
ยีสต์เกิด
ผลลัพธ์ยังยังได้น้อยแหละนะ
อืม ขวดนี้แต่ขวดนี้หยิบบ่อยขวดนี้ไม่เคย
น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งอะไรนะพี่
ผึ้งดองกล้วย
น้ำผึ้งดองกล้วยน้ำว้าน้ำต้องเป็นน้ำว้าใช่ไหมพี่
ใช่น้ำว้าครับ
อ่าเป็นน้ำว้า
น้ำว้าต้องงอมงอมเลยนะแท้
ต้อง อาจารย์ประกอบกิจของผมนี่เก่งทุกอย่างเลยครับอายุวัฒนะครับผม
เปี๊ยกกินดีกินดี
อ่าไม่มีอันตรายหรอกอันนี้ไม่เกินจริงแน่นอนหนึ่งน้ำผึ้งมีประโยชน์แน่นอน สอง กล้วยน้ำว้าแหมกินมาตั้งแต่สมัยไหนตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ ก่อนกินข้าวต้องป้อนกล้วยน้ำว้าพี่นะ
ใช่ ที่อะไรก็สู้กล้วยไม่ได้ กล้วยปาก
เดี๋ยวให้คุณภรรยาผมนะครับพรีเซนเตอร์มา ลองชิมกล้วยน้ำว้าดูก่อนเฮ้ย <laughs> น้ำผึ้งเขาเรียกอะไรพี่น้ำน้ำผึ้งดองกล้วยน้ำว้า
น้ำผึ้งดองกล้วย ครับ
สูตร หนึ่งหวีต่อต่อหนึ่งขวดเหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
ต้องหวีหนึ่งมันมีหวีเล็กหวีใหญ่สิ
ก็ไม่เป็นไร
อ๋อเป็นโค้ดลับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โหภรรยาผมทานแล้วสุขภาพแข็งแรงนี่ก็ ของนี่ครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆสมาชิกครับ เอาละครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ
เขย่าหน่อยก่อน
น้ำผึ้งโหกลิ่นหอมมาเลยอ่ะ
อืมแล้วหอมนะ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งกับกล้วย
กล้วยน้ำว้าวันหนึ่งต้องทานประมาณเท่าไหร่พี่
เนี่ยแค่นี้แหละครับ
โหเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เสียดายเลยพี่
ครั้งเดียว
วันละเป๊กนะ
ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำใหม่เดี๋ยวรอหากล้วยมางอมๆกล้วยงอมงอมเตียงส่วนใหญ่ผึ้งอยู่ตามยอดมะพร้าว
อ๋อครับผม อ่ะให้สาว น้ำผึ้งกับกล้วยอย่างเดียวพี่
กล้วยน้ำว้าใช่ครับ
สาวกลิ่นกล้วยแล้วก็หอมกล้วยแล้วก็รสชาติแบบกล้วยแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วย
ตอนผมไปซื้อน้ำผึ้งจากเมืองกาญมา
อร่อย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 
เห็นไหมเมืองกาญน่ะน้ำผึ้งเยอะ ของเมืองกาญอ่ะ
อืมอร่อยอร่อยพี่
หาที่
โอเคเลย
ดีๆดีนะ ตอนนี้ต้องไปตีมันเสี่ยงส่วนใหญ่ผึ้งอยู่ตามยอดมะพร้าว
น้ำผึ้งกับกล้วยอย่างเดียวพี่
กล้วยน้ำว้าใช่ครับ
สาวกลิ่นกล้วยแล้วก็หอมกล้วยแล้วก็รสชาติแบบกล้วยแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วย
อืม แต่มันก็ออกเปรี้ยวนิดๆใช่ไหมมันจะสามเดือนนะ
ต้องสามเดือนนะครับขอย้ำนะครับต้องสามเดือนนะครับ สิบห้าวันเดือนหนึ่งนี้เอามารับประทานยังยังยังอาจจะ
ยีสต์เกิด
ผลลัพธ์ยังยังได้น้อยแหละนะ
อืม
ผมชิมแล้ว อร่อยถูกใจครับรับประทานง่าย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 ครับ
ผึ้งกับกล้วยสองอย่างเอง
อะไรจะ
อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เก่งจัง
หวานหวานลมมี
นะ
รสชาติกล้วยแล้วก็
เออ
น้ำผึ้ง
เออ